สวัสดีครับลูกเพจทุกท่านครับมาเจอกันอีกแล้วกับผมแท็กซี่ครับวันนี้แอดลงแปลงนะครับมาเจอกันในแปลงของการปลูกงานะครับหลายๆท่านไม่เคยเห็นต้นงาวันนี้แอดพามาดูแปลงงานะครับ EP นี้ EP ที่5นะครับเราอาจจะพูดเรื่องของพืชอีกพืชหนึ่งที่อยู่ในพืชไร่สมัยก่อนนิยมมากนะครับพวกงาพวกฝ้ายอะไรพวกนี้นะครับปัจจุบันอาจจะเหลือน้อยแล้วเขาจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับแต่ในพื้นที่แอดก็ยังพอมีบ้างนอกจากถั่วเขียวนะครับถั่วลิสงก็จะมีพวกงานะครับ EP นี้อาจจะพูดถึงเรื่องงาเรื่องของ งา มีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะต้องคิดต้องดูก็คือหลักๆเลยเรื่องของแมลงนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะพามาดูซิว่าในงามันมีแมลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับในงานะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกตระกูลหนอนห่อใบนะครับนี่จะเอ๋เลยเรามาเจอตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับกระดึบกระดึบกระดึบนี่นะครับอันนี้คือพวกกลุ่มหนอนห่อใบนะครับที่มากัดกินเนาะแล้วบางครั้งมันก็จะไปเจาะฝักด้วยนะครับก็จะมีหนอนเจาะฝักอีกประเภทหนึ่งนะครับนี่เห็นตัวชัดๆเลยนะครับกำลังกินเลยส่วนใหญ่จะห่อนะครับจะเป็นลักษณะการห่อแล้วก็อาจจะมีเรื่องของพวกเพี้ยไฟนะครับทำให้ยอดหงิกๆอะไรแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับโอเคเพี้ยไฟหนอนเป็นหลักเลยนะครับอาจจะมีบ้างเรื่องของไรแดงนะครับอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็จะมีเป็นฤดูถ้าเห็นไรแดงก็จะห่อเป็นเหมือนกับใยนะครับห่อเป็นแมงมุมมัดยอดแบบนี้ไปเลยนะครับโอเคนะครับ ในเรื่องของแมลงอย่างที่บอกหลักๆเลยคือหนอนนะครับแล้วก็ไรแดงนะครับเพี้ยไฟพวกนี้ก็จะมีบ้างนะครับส่วนใหญ่งาอาจจะไม่ได้เป็นพืชที่ต้องลงทุนมากเท่าไหร่นะครับถ้าโดน แมลงศัตรูพืชโจมตีหนักๆเขาก็จะไถไปเลยนะครับกลายเป็นปรับปรุงดินไปเลยคล้ายๆกับถั่วเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าโอเคเรื่องของแมลงมันพอควบคุมได้นะครับเขาก็จะเดินหน้าต่อบำรุงต่อนะครับฉีดให้ฝักมันใหญ่ให้ พอได้ผลผลิตให้มันคุ้มกับพื้นที่นะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งครับสำหรับ พื้นที่ที่มันแล้งนะครับไม่ค่อยมีเรื่องของ น้ำปัจจัยการผลิตมากนักนะครับงาก็เป็นอีกพืชหนึ่งนะครับที่ยังพอมีการปลูกอยู่บ้างนะครับในพื้นที่ของแอดเองนะครับทาง ลูกเพจท่านใดนะครับในพื้นที่ไหนมีการปลูกงาก็ส่งเสียงเข้ามาบอกกันหน่อยนะครับส่วนเรื่องของการดูแลรักษานะครับหลักๆการบำรุงนะครับก็จะใช้ปุ๋ยนะครับประมาณสัก3ช่วงช่วงแรกก็คือช่วงเร่งต้นให้มันเขียวให้มันงามนะครับอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงของการบำรุงเร่งดอกนะครับอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มน้ำหนักฝักนั่นเองนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่มันสูงขึ้นนะครับส่วนเรื่องของโรคส่วนใหญ่น้อยมากนะครับอาจจะมีพวกใบจุดราสนิมอะไรเล็กๆน้อยๆใบไหม้นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของ ยุบไปเลยนะครับมีเป็นต้นเป็นยุบลงไปไหม้ลงไปนะครับก็อาจจะเป็นติดเชื้อราในดินอะไรพวกนี้ก็พอมีบ้างนะครับก็จะมีให้เห็นอย่างเช่นพวกนี้นะครับเนี่ยใบไหม้นะครับมีอาการใบให้หรือว่ายอดแห้งไปนะครับก็มีบ้างนะครับหรือประมาณนี้ต้นที่เน่ายุบลงไปนะครับนี่แห้งตายแบบนี้ก็พอมีบ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเรื่องของยาเขาก็จะ ไม่ลงทุนเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคพอได้เก็บพอได้มีเงินตอบแทนผลผลิตก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับโอเควันนี้เรื่องงานะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็อาจจะสอบถามเข้ามาอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจที่มัน มีมูลค่าสูงนักนะครับก็วันนี้ก็เห็นผ่านมามีแปลงให้ดูแล้วก็แวะชมแวะเยี่ยมตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นลงแปลงอะไรแอดจะไปที่ไหนนะครับรอติดตามชมด้วยนะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ